ครับสวัสดีครับพี่น้อง จับยกตัวที่ไปถอยมานี่ พาพี่น้องมาเบิ่งครับเอ่อรีสอร์ทอยู่จังหวัดอยุธยาครับ เลยแยกมะขามยองมานะครับพี่น้อง ค่อนข้างเป็นโรงแรมที่ยังที่นะครับเป็นเยี่ยมเลย ครับพาไปเบิ่งครับพี่น้อง พรศิริเฮ้าส์รีสอร์ทครับพี่น้อง สิมาพักครับอยู่อยุธยาครับ อ่าทางตรงไปเนี่ย เข้าในจังหวัดอยุธยาครับพี่น้อง เข้าในจังหวัดอยุธยา แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาถึงนี่นะครับ ก็จะเป็นแยกทุ่งมะขามหย่องนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็น สระน้ำสวนสาธารณะครับพี่น้อง นี่เลย นี่เขามานี่ก็สิมี ที่พัก อาหาร มีครัวพร้อมครับพี่น้อง คืออยู่หม้องเดียวนี่ ได้หมดครับ มีฮอดอาหารมี โอ้สุดอย่างครับพี่น้อง ครับผม พาเบิ่งครับครัวครับ นี่นะครับพี่น้องครัว อาหารได้มีหมดทุกอย่างครับ จานละสี่สิบบาทเองครับ ถูกๆนะครับ ครับ ร้านอาหาร สบายสบายครับ มีครัวด้วย อยากสั่งอะไร สั่งอะไรบ้างพี่น้องครับ กาแฟ ชากาแฟมีครบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผม นี่ครับครัว นี่ครับ ด้านในก็มีที่นั่ง อย่างดีนะครับ ห้องแอร์สำหรับ แขกที่มาหลายๆคนนะครับ มีหม้องนั่งเล่นมีร้านอาหารพร้อมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าหม้องนั่งทานอาหารครับ นั่งทานอาหาร ตรงข้ามก็จะเป็นวัดภูเขาทองครับพี่น้อง วัดภูเขาทองครับ ตรงข้าม เป็นสวนสาธารณะ สระน้ำยังไงเลยครับ ครับ บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศอย่างดีนะครับ อย่างดีนะครับบรรยากาศ โอ้สุดยอดครับ พี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาจังหวัดอยุธยาครับ สำรองเบอร์ได้นะครับ โรงแรม พรศิริเฮ้าส์นะครับ ด้านในก็จะเป็น ครับ เป็นที่ อ่า เป็นห้องพักครับ เป็นหลัง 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 มีที่จอดรถพร้อม เรียบร้อยครับพี่น้อง จอดรถแล้วก็ด้านหลังนี่ก็สิมี สองหลังที่สามารถที่จะเป็น อ่าชั้นบนชั้นล่างครับด้านหลังเดี๋ยวผมพาเข้าเบิ่งเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ครับ ครับมีห้องแอร์ รี ห้องแอร์ห้องอะไรมีพร้อมครับพี่น้อง ทางเข้าก็ ยังดีด้วยครับ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งพี่น้องเนาะ การอาหารครับ ถูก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 และดีมีที่นี่ครับ พรศิริเฮ้าส์ อาหารที่พักพร้อมเลยนะครับ มีตำบักหุ่งตำหยังมีหมดครับ บรรยากาศสุดยอดครับ ผมพาเข้าไปเบิ่ง อ่า ห้องพักครับพี่น้อง ครับพี่น้องบรรยากาศ ติดต่อสอบถามครับ เบอร์นี้แหละครับ ศูนย์เก้าสาม สามหกเก้า สามสี่ศูนย์สองครับ พรศิริเฮ้าส์ครับผม เดี๋ยวพาเขาเบิ่งครับ บริเวณห้องครับนี่ครับพี่น้องเป็นห้องเป็นห้อง มีหม่องจอดรถพร้อมบรรยากาศร่มรื่นดีมากครับ มีที่นั่งโอ้ปาร์ตี้สุดยอดเลยครับ ผมว่าอยู่ในจังหวัดอยุธยานี่ หม่องนี่มันก็ถือว่าโอเคนะครับโอเค ครับในอีก คนละ คนละสไตล์คนละแบบแล้วแต่ผู้ใดมักครับถ้าผมเห็นว่า พักใส่ก็สิพยายาม เบิ่งโรงแรม นะครับ มีของดีๆก็บอกกันครับ นี่ครับแล้วแต่คนมักนะครับ ผู้มักแบบนี้ก็มาพักจั่งซี้ผมว่าถือว่า ผมนี่มักแรงผมมักแรงครับ สุดยอดครับบรรยากาศดีมาก จอดรถร่มรื่นครับ ร่มรื่นขนาดเลย สุดยอดนะครับพี่น้อง มีหม้องนั่งเล่น ต้นไม้ร่มรื่นดีครับ ร่มรื่นดีมาก เดี๋ยวพาเขาเบิ่งในห้องครับ บริเวณภายในห้องครับ นะครับ บรรยากาศในห้องครับ ร่มรื่นดีมากครับพี่น้อง สวยมากครับ ครับ สะอาดสะอ้านครับ ตู้เย็นพร้อมนะครับห้องน้ำพร้อม นี่ครับ แปรงฟันห้องน้ำ นะครับผมไม่ได้เปิดไฟมืด อาจจะมืดจังหน่อยครับน้ำอุ่นพร้อมนะครับ พัดลมดูอากาศสุดยอดเลยครับพี่น้อง ยังดีครับ ทีวีครับ ทีวีแอร์ ตู้เย็น เนี่ยครับพี่น้องอย่างดีนะครับเนี่ย มาสองคนก็สุดยอดครับ เบื้องบรรยากาศมันหนานอนนะครับพี่น้องมันหนานอนหนาเนี่ย พรศิริเฮ้าส์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพี่น้อง โอเคเลยเดี๋ยวผมพาไปเบื้องเป็นหลัง ครับด้านหน้าเป็นระเบียงครับ ที่จอดรถ สวยเลยครับโอ้บรรยากาศเนี่ย โล่งมากครับ โล่งครับนี่ มีที่นั่งที่นั่ง สุดยอดครับพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีเลย ดู นี่ครับพี่น้องเป็นหลังครับหลัง อ่าสองชั้นครับเป็น ด้านบนห้องหนึ่งด้านล่างห้องหนึ่งครับ สองห้องครับโอ้บรรยากาศ ผมมากๆพี่น้องแบบนี้ นี่ครับ สุดยอดเลยผมพาขึ้นเบื้องข้างบนครับ ครับบริเวณ โอ้ หนามาพักมากพี่น้องครับมาอยุธยาครับอย่าลืมครับ พรศิริเฮ้าส์ แซ่บนัวตัวที่ไปสอนพามาเบิง หม่องอยู่หม่องซ้อครับพรศิริเฮ้าส์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เบอร์โทรอยู่ในคลิปผมได้เลยครับ เบิ่ง ภาพ เบิ่งครับ ขึ้นมีบันไดขึ้นอย่างดีมีระเบียงพร้อม ชั้นสองนะครับพี่น้อง ครับโอ้ยสุดยอดเลยบรรยากาศ นี่มีปูเขาอยู่ครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ บ้านในฝันผม ครับ นะครับบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง เอ๋พาไปเบิ้งห้อง เบิ้งครับพี่น้องบรรยากาศ ห้องนอนเนี่ยโอ้โห เตียงน่าจะเตียงหกฟุตครับ บรรยากาศน่านอนมากพี่น้อง โอ้ย มาคนเดียวเนี่ยผมแนะนำด้วยครับมาคนเดียวนี่ อย่านอนมันเหงา ต้องมาสองคนครับ เตียงนี่ขนาดน่าจะประมาณหกฟุตครับเนี่ย โอ้สุดยอดครับบรรยากาศ จังเยี่ยมนะพี่น้องทีวีพร้อม ไปเบิ่งห้องน้ำครับ พี่น้องห้องน้ำครับ ห้องน้ำครับ ฉ่ำอลังการน้ำอุ่นมีหมดครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยครับ พรศิริเฮ้าส์ครับพี่น้องอยู่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาใกล้ๆกับตัวเมือง แถวเลยแยก ทุ่งมะขามหย่องมาครับตรงมาเรื่อยๆครับจะอยู่ซ้ายมือฝั่งขวามือ ก็เป็นสวนสาธารณะเป็นน้ำยังไงเลยครับพี่น้อง แซ่บนัวตัวที่ไปสอนกับผ้าพี่น้องมาเบิ่ง ห้องพักหม่องเช่านะครับมื้อนี้ ค่ะผู้ใดมากครับ